เอ้ย Artifact ห้าดาว ทำไมผมลงแต่ละทีทำไมมันไม่ drop เลย ถ้าอยากรู้ตามไปดูในคลิปครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับนัทเช่นเคยนะครับ วันนี้นัทก็จะมีคลิปสั้นๆนะครับ ที่จะมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆหลายๆคน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะถามนัทว่า เอ้ย Artifact เนี่ยควรจะใช้เซตไหนดี ควรจะใช้อะไรดี แต่นอกเหนือจากเซตแล้วก็ความสามารถไม่ว่าจะเป็น Attack ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีธาตุ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรครับ Artifact ห้า ดาว อันแน่ หลายๆ คนคงอยากได้ Artifact ห้า ดาวมากกว่า สี่ ดาวใช่ไหมครับ ทุกคนต้องอยากได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้นัทก็มีวิดีโอสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการที่เราจะฟาร์ม Artifact ห้า ดาว โดยที่ไม่ต้องล่าบอสมังกร หรือบ้าล่าบอสหมาป่านะครับ ซึ่ง สอง ตัวนั้นเราล่าได้อยู่แล้วอาทิตย์ละครั้ง แต่เราจะทำยังไงให้ล่าได้ทุกๆวันทุกๆเวลา แต่เราต้องใช้เรซินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สำหรับหลายๆ คนที่อยากจะล่า Artifact นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครเลเวลผจญภัยอยู่ที่ระหว่าง สามสิบ ถึง สามสิบแปด หรือถึง สามสิบเก้า หรือพูดง่ายๆก็คือเลเวลผจญเลเวลผจญภัยอยู่ที่ สามสิบ สามสิบห้า นะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งฟาร์ม Artifact นะครับ นัทแนะนำให้ฟาร์มอย่างอื่นก่อน ไม่ว่าจะเป็นที่ปลดเลเวลตัวละคร หรืออัพสมุดตัวละคร เพราะ สอง อย่างนี้มันจะเป็น สอง อย่างที่ทำให้ตัวละครเราเก่งมากที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเหมือนกับอัปเกรดอาวุธ อัปเกรดอาวุธ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้าหาเงิน เพราะเงินถือว่าสำคัญก็เราควรที่จะโฟกัส สี่ อย่างนี้นะครับ ตอนที่เราอยู่ที่เลเวลผจญภัย สามสิบถึงสามสิบห้า นะครับ แล้วก็หลายคนจะถาม อ้าว แล้วนี้เราจะได้ Artifact ห้า ดาวจากไหนล่ะ อ่า Artifact ห้า ดาวนะครับ ก็รอให้ทุกคนนะครับ หลังจากเลเวลผจญภัย สี่สิบ หรือเลเวลโลกเลเวล ห้า นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวนัทจะสาธิตให้ดูนะครับ ในดันที่นัทลงตอนนี้ก็คือดันอะไรก็ได้ ลงได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นดันที่ drop ประดับไฟ ประดับลม ประดับโจมตี หรือ Berserk หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลงได้หมดนะครับ โอกาสเนี่ยนัทลง สอง ครั้ง หนึ่ง ครั้งอะ drop แล้วก็สีม่วงเนี่ย drop เยอะมาก drop สามสี่ อันเลย แล้วก็สีทอง หนึ่ง อัน เนี่ยซึ่งคลิปที่นัทอัดมาเนี่ยนัทจะอัดเพื่อที่จะแบบเหมือนเป็นคอนเทนต์ให้หลายๆ คนดูก็คือถ้าสมมติรอบ สอง ตก นัทก็เอาคลิปรอบ สอง มาแต่เนี่ยนัทลงรอบแรกปุ๊บ ตื่นเช้ามาลงรอบแรกปุ๊บ drop เลยครับทุกคน แล้วก็ดูจากช่องช่อง Inventory นัทนะครับ ก็จะมี สี่ อันที่นัทได้จากบอสโลกก็คือ สอง อันจากบอสหมาป่า สอง อันจากบอสมังกรนะครับ แล้วก็อีก สี่ อันเป็น สี่ อันที่นัทล่ามาจากการลงดัน Artifact ซึ่งนัท สี่ อันเนี่ยนัทลงดัน Artifact ยังไม่ถึง สิบ สิบ ครั้งเลยมั้งลงแค่ หกเจ็ด ครั้งเองก็ได้มาแล้ว ซึ่งถือว่าอัตราการ drop Artifact ห้า ดาวตอน เลเวลผจญภัย สี่สิบ เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม Artifact นะครับ นัดแนะนำให้เก็บเรซินไว้ หรือใช้เรซินกับการปลดตัวละคร แล้วก็อัพสมุดแทนที่เราจะใช้เรซินในการล่า Artifact นะครับ แต่ถ้าสมมติมันไม่ไหวจริงๆ นัดแนะนำให้หา Artifact บวก Attack ก็ได้ แล้วก็อัปเกรด แล้วก็ใช้อันนั้นไปก่อน แล้วพอเราเลเวล สี่สิบ เราค่อยมาฟาร์มทีหลัง แล้วก็อัปเกรดทีเดียวจะเป็นการประหยัดกว่านะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ หวังว่าคงจะได้ความรู้แล้วก็นำไปใช้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์หรือมีแหล่งฟาร์ม Artifact หรือมีทิป แล้วก็ trick หลาย ๆ อย่างสามารถที่คอมเมนต์หรือว่าจะ inbox มาหานัดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นัดก็ขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ถ้าสมมติชอบช่องนัดนะครับ แล้วนัดจะอัปเดตวิดีโอทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ